คุณผู้ชมคะผักสวยๆเหล่านี้เนี่ยน่ากินใช่ไหมคะแต่แปลกเนาะทำไมบางคนเนี่ยเขาถึงไม่ค่อยชอบที่จะทานผักปลอดภัยแบบนี้นะคะดูสิคะของล้นเต็มตลาดเลยพ่อค้าแม่ค้ามาขายเนี่ยของก็ยังเหลือเยอะมากเลยนะคะ วันนี้นะคะฝ้ายก็จะพาคุณผู้ชมมากินเปลี่ยนโลกด้วยกันหลายคนคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่ากินเปลี่ยนโลกจะทำให้เปลี่ยนโลกได้ยังไงแค่การกิน วันนี้ค่ะฝ้ายแล้วก็น้องๆนะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเดินทางตามรอยเส้นทางต้นทุนอาหาร ทั้งในชุมชน และก็ในบ้านที่สามารถผลิตได้ด้วยตนเองนะคะ ซึ่งการกินเหล่านี้ค่ะ จะสร้างโลกให้เปลี่ยนโลกได้ยังไงนั้น เดี๋ยวตามฝ้ายแล้วก็น้องๆไปเปลี่ยนโลกไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรคะพี่วิลาศ
อันนี้ต้นมะเดื่อครับเป็นมะเดื่อ
แล้วมันกินได้หรือเปล่าคะ
อ๋อมะเดื่อนี่กินไม่ได้ฮะเราใช้ใบไปรูดไหล
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สวนวสุนธาราค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
วิลาศครับผมวิลาศจุลกันครับ
ค่ะสงสัยว่าชื่อสวนวสุนธาราเนี่ยมีความหมายว่ายังไงคะ
อ๋อคำว่าวสุนก็คือแผ่นดินหรือว่าดินส่วนธาราก็คือน้ำทีนี้ว่า เอามาผสมกันเป็นวสุนธาราก็คือเป็นจุดก่อกำเนิดให้มีชีวิตให้เราดำรงอยู่ได้เพราะว่าทั้งดินทั้งน้ำ ต้องเกื้อกูลให้คนมีชีวิตอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้พี่วิลล่าเราจะพาไปชมสวนใช่ไหมคะแล้วสวนของพี่วิลล่าเนี่ยปลูกพืชผักยังไงบ้างคะ
ครับ ส่วนมากก็จะเป็นพืชผักพื้นบ้านพืชผักตามฤดูกาลอยู่แล้วมีทั้งไม้ยืนต้นเอ่ยไม้ล้มลุกตามฤดูกาลครับ
ค่ะนั่นก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ของกินเปลี่ยนโลกเลยนะคะ ก็คือการปลูกผักกินเอง การปลูกผักตามฤดูกาล
ครับครับ
ค่ะถ้าเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะคะค่ะ
ได้ครับผม
บ้านเมืองเรา
หนึ่งสองสามเฮ้
มีของกินมากมายผักผล
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในภารกิจได้นะคะ วันนี้น้องๆนะคะก็จะได้เดินสำรวจสวนผักที่สวนของคุณลุงวิลาศนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าน้องๆเขาจะสามารถจดจำชื่อผักได้เยอะแค่ไหน แล้วผักเหล่านั้นสามารถนำมาทำอะไรได้บ้าง แล้วก็สามารถปลูกได้ในฤดูกาลไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
กินเรื่อย
ตามพร้อมกันเลยค่ะ
มรดกธรรมชาติต้องถูกทำลายสารพิษมากมายจะไหลสู่ตัวเรา เด็กๆกินตามผู้ใหญ่ ได้เรียนรู้ไว้ปลูกไปกินไป ปลูกผักปลอดภัยเหลือขายเมนูใหม่ๆมาปรุงกินร่วมกัน
เอาไปเอาชิมคนละลูก เอาเป็นไงกินแล้วเป็นไง กินเลยกินเลยลูกแล้วบอกลุงที่ว่ามันหวานไหม หวานใช่ไหมก็เนี่ยคือลุงไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีสารเคมีเนาะ ต้นอะไรใครรู้จักบ้าง ไม่ใช่อ้าวต้นอะไร
เอาให้มันเป็นปริศนานะสำหรับต้นนี้
ต้นนี้เอาใครรู้บ้าง
ใครอยากรู้ต้องมา
เดี๋ยวจะได้ไปดูพริกหวานลูกใหญ่ๆสีดำ
ทำไมถั่วพูมันหวานด้วยเหรอคะ
ถั่วพูสีม่วงด้วยใช่โอ้
เอานั่นไม่ใช่มันแก่เหรอคะ
อ๋อไม่ใช่อันนั้นก็คือจะเป็นพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งคือพันธุ์สีม่วงถ้าว่าลูกไปใช้สารพ่นฆ่าแมลงตัวเต่าทองจะไม่อยู่ ตัวเต่าทองนี่มันจะไปกินพวก ไข่ของพวก แมลงที่เป็นศัตรูพืชพวกเพลี้ย ด้านโน้นก็จะมีบวบเหลี่ยม ฟักเขียวกำลังออกดอกอยู่นั่นฟักเขียวนะลูก ฟักเขียว แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นข้าว
สวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะแล้วก็มาจากโรงเรียนอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงภัทรนันนะมังนินค่ะ มาจากโรงเรียนวัดแม่แก้วน้อยค่ะ
ค่ะหลังจากที่น้องได้เดินสำรวจสวนผักไปแล้วพี่อยากจะให้น้องลองบอกชื่อผักแล้วก็ผักนั้นเนี่ยทำอาหารอะไรได้บ้างแล้วก็กินได้ในฤดูกาลไหนค่ะ
ขึ้นช่ายค่ะนำมาทำเป็นข้าวต้ม สามารถ ปลูกได้ตอนฤดูหนาวค่ะ
ค่ะเก่งมากเลยนะคะตัวเล็กแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าน้องๆเนี่ยวันนี้ได้เดินสำรวจสวนผักไปแล้วเนี่ยจะจำชื่อผักได้เยอะแค่ไหนค่ะ
บ้านเมืองเรามีของกินมากมายผักผลไม้กินตามฤดูกาลดำรงชีวิตกินอย่างชาญฉลาดเป็นความ
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับภารกิจแรกนะคะน้องๆก็ได้รู้จักผักเยอะขึ้นแถมยังรู้ด้วยว่าผักแต่ละชนิดนะคะสามารถที่จะนำมาทำอาหารได้เยอะแยะมากเลยแต่ว่าผักแต่ละชนิดนะคะถ้าเกิดว่าจะกินให้อร่อยนั้นก็ต้องกินให้ตรงตามฤดูกาลนะคะค่ะสำหรับภารกิจต่อไปนะคะเดี๋ยววันนี้พี่ๆเขาก็จะพาน้องๆนะคะไปชมสวนผักหลังบ้านกันที่ชุมชนแพะป่า5ค่ะถ้าพร้อมแล้วตามกันมาเลยค่ะ
บ้านเมืองเรามีของกินมากมายผักผลไม้กินตามฤดูกาลดำรงชีวิตกินอย่างชาญฉลาด
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชุมชนแพะป่า5ค่ะซึ่งเป็นตัวอย่างของชุมชนนะคะที่มีการปลูกผักไว้กินเองในครัวเรือนค่ะและวันนี้นะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนนะคะว่าบ้านของเขาเนี่ยปลูกผักอะไรกันบ้างนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า แม่อนงเรืองศิลป์เจ้า จากชุมชนแพะป่าห้าเจ้า ชุมชนแพะป่าห้าก็เป็นชุมชนน้อยๆนะเจ้า ที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองแม่โจ้ แต่ทางชุมชนแพะป่าห้านี่ก็จะเน้นในการทำเกษตรอินทรีย์เจ้า ในครัวเรือนเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นผักอย่างที่เราหันเนี่ย มีคะน้า มีผักกาด มีกวางตุ้ง มีมะเขือส้มไปเนาะ
เจ้า
เอาไปกินในครัวเรือน ถ้าเหลือเราก็เอาไปขายกาดอินทรีย์เนาะ อย่างวันนี้มีข่วงอินทรีย์ แม่เขาก็จะเก็บออกไปขายเอกอะเจ้า
ค่ะ
เจ้า
โอ้ย เหนื่อยจังเลยอะ เป็นไงกันบ้างคะน้องๆ เมื่อกี้ได้ไปเดินชมสวนผัก สนุกกันไหม
สนุก
งั้นเดี๋ยวมาถามฝั่งนี้ก่อนดีกว่านะคะ ว่าได้ความรู้อะไรกันบ้าง
ให้เรารู้พืชผักที่ไม่รู้จักค่ะ
แล้วมีอะไรอีกคะ
ได้รู้จักการทำปุ๋ยชีวภาพจากเศษอาหารค่ะ
ก็ถือว่าการปลูกผักสวนครัวนะคะ หรือว่าการปลูกผักที่สวนท้ายบ้านนะคะ ก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนในการที่ไปจับจ่ายกันที่ตลาดนะคะ แถมยังมีความปลอดภัยกันด้วยค่ะ ตอนนี้นะน้องๆหลายคนก็คงพร้อมกันแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตลาดของอินทรีย์กันเลยเนาะไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ตามรอยของผักอินทรีย์นะคะ มาอยู่กันที่ตลาดข่วงอินทรีย์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ก็มีผู้ช่วยค่ะ มานำทางให้ฝ้ายไปเดินจ่ายตลาด เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ
ค่ะ พี่ชื่อพี่เกดนะคะ ทำงานที่สถาบันชุมชนเกษตรกรรมยั่งยืนค่ะ แล้วก็อยู่ในส่วนรับผิดชอบที่ข่วงเกษตรอินทรีย์อะค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้พี่เกดจะพาฝ้ายไปดูผักที่พ่อค้าแม่ค้าเขามาขายกันใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่จะนำไปนะคะ ว่าวันนี้แม่กาดที่เขามาขายของที่ข่วงวันนี้มีที่ไหนบ้าง แล้วป้าเขาเนาะเอาผักหรือว่าเอาของอะไรมาขายเนาะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวตามไปเลยนะคะ
ค่ะ พี่ว่าเดี๋ยวให้แม่กาดเนาะให้พี่เขาเป็นคนแนะนำเลยดีกว่า เพราะว่าพี่เขาทำเองพี่เขาจะรู้ว่าผักแต่ละอย่างเนาะในสวนพี่เขามีอะไรแล้ววันนี้มีอะไรมาขายเนาะค่ะ พี่ชื่อพี่ล่านะคะเดี๋ยว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้ป้าจะแนะนำให้ป้ามีผักพื้นบ้านอยู่หลายอย่าง อันนี้ก็เป็นคอนก้อมนะเจ้า อันนี้ปอกเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นฟัก เป็นฟักอย่างอี้ อันนี้คอนก้อมนี่จะมีธาตุเหล็กเยอะ อันนี้ก็จะใช้สำหรับคนที่หายไข้ใหม่ ๆ ตัวนี้จะเป็นจุนจูชายใช้ต้มเลือดหมู อันนี้เป็นฟักข้าวนะเจ้า ฟักข้าว อันนี้เป็นผักเซงดา
ค่ะ
อันนี้เป็นไซโยเต้ ส่วนร้านป้านี่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นผักพื้นเมืองเป็นนักเจ้า
ค่ะ
อันนี้จะเป็นผักหนามเป็นผักป่า แต่คนเฮาก็เป็นอาหารได้เลือกจะแกงส้มเนี่ยค่ะ เอาไปยำ อันนี้จะมีเป็นผักกูด อันนี้ก็จะเป็นผักหวานบ้านเนี่ยจ้ะ ก็มีหลายอย่างถุงละ10 บาทจ้า
ถุงละ10 บาทไม่แพงเลยนะคะ
ค่ะบ่แพงเลยเจ้า
ทำไมถึงไม่แพงอะคะคุณป้า
ที่บ่แพงนี่ก็จะเป็นว่าเราคิดต้นทุนที่ว่านี้ มันก็จะเป็นต้นทุนที่ต่ำที่สุด แต่การใช้การทำเนี่ยมันเป็น เป๋นรายละเอียดนะเจ้า มันทำได้ยากกว่า 10 บาทเจ้า ก็เฮาก็เลยต้อง จะว่าแปงมันก็บ่แปงนะเจ้า บางตั๋วยังถูกกว่าผักตี้เฮาทำเคมีอะเจ้า
อ๋อ ก็คือเป็นผักปลอดสารก็เลยราคาถูกด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้เป๋นผักอินทรีย์ค่ะ บ่ใจ้ปลอดสาร ถ้าคำว่าปลอดสารนี่ก็คือเฮายังใจ๊ปุ๋ยใจ๊ยาเป๋นบางส่วน แต่ถ้าอินทรีย์นี่จะเป๋นผักตี้เฮาบ่ได้ใจ๊เคมีเลยเจ้า
ผักนี่สดมากเลยนะคะพี่เกด แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ตอนนี้ฝ้ายรู้สึกว่าได้กลิ่นหอมๆ เหมือนจะเป็นพวกขนมอะค่ะพี่เกด
ค่ะ พอดีว่าวันนี้จะมีน้องๆ นะคะ มาทำกิจกรรมค่ะ มาทำขนมรังผึ้ง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าน้องเขาทำแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูการสาธิตทำขนมรังผึ้งนะคะ ซึ่งส่วนผสมหลักของวันนี้นะคะ ก็คือเป็นมะพร้าวสดๆ เลยที่เก็บจากสวนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับคุณป้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ป้าจื้อศรีธร จันทร์ก้อนเจ้า เป๋นเกษตรอินทรีย์อยู่อำเภอสารภีเจ้า
ค่ะ ได้ข่าวว่าขนมรังผึ้งของคุณป้าเนี่ยมีรสชาติที่หอมหวานแล้วก็อร่อยมาก เพราะว่าเป็นวัตถุดิบที่เก็บมาจากสวนเลยใช่ไหม
จากสวนเลยเจ้า
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป๋นจากสวนเลยเจ้า เพียงแต่ป้าจะซื้อแป้งนี่จะเป๋นแป้งข้าวเจ้าเจ้า
ค่ะ
มีซื้อเนยแล้ว แต่หมู่นี้จะเป๋นของเฮาเจ้า
อ๋อ ไข่ไก่ก็เป็นของคุณป้า
เป๋นของเฮา
มะพร้าวด้วยใช่ไหมคะ
เจ้า
งั้นเดี๋ยวให้คุณป้าลองสาธิตให้ดูสักหนึ่งแผ่นแล้วกันนะคะ
เอาเลยเจ้า
บ้านเมืองเรามีของกินมากมาย ผักผลไม้กินตามฤดูกาล ดำรงชีวิตกินอย่างชาญฉลาด เป็นความเปรื่องปราดภูมิปัญญาเรา ความเจริญในวัตถุนิยม คงไม่เหมาะสมถ้าซื้อเขากินเรื่อยไป มรดกธรรมชาติก็ถูกทำลาย สารพิษมากมายจะไหลสู่ตัวเรา เด็กๆ กินตามผู้ใหญ่ ได้เรียนรู้ไว้ ปลูกไปกินไป ปลูกผักปลอดภัยเหลือขาย เมนูใหม่ๆ มาปรุง
คุณผู้ชมคะ การเปลี่ยนโลกด้วยมือเรานั้น หลายคนเลือกที่จะประหยัดพลังงานไฟ ประหยัดพลังงานน้ำ หรือว่าการกระทำอะไรต่างๆ ที่รบกวนโลกให้น้อยที่สุด แต่แท้ที่จริงแล้วการกินก็สามารถเปลี่ยนโลกของเราได้ค่ะ เพียงแค่ทุกคนร่วมใจกันในการยึดพื้นที่ต้นทุนทางด้านอาหาร ให้อยู่กับเราได้นานที่สุด ด้วยการเลือกกินผักตามฤดูกาล หรือว่ากินผักที่ปลูกเอง ก็จะทำให้ผู้กินนั้นคงอยู่ ผู้ปลูกผู้ขาย และพื้นที่ต้นทุนทางอาหารก็สามารถอยู่กับเราตามไปด้วยค่ะ สำหรับภารกิจวันนี้นะคะ น้องๆ ก็ได้เรียนรู้ที่สวนผักของคุณวิลาศ แล้วก็สวนผักไทยบ้านกันที่ชุมชนแพะป่า 5 ค่ะ และภารกิจนะคะ ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ น้องๆ ก็ยังได้สามารถที่จะทำอาหารนะคะ จากวัตถุดิบจากธรรมชาติ แล้วก็ผักที่ปลูกได้เองค่ะ นั่นก็คือขนมรังผึ้งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ฝ้ายแล้วก็น้องๆ ทุกคนนะคะ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าให้ลืมเลือนหาย มรดกทางอาหารมีมากมาย ค่อยกินค่อยใช้ค่อยเป็นไปแต่ยั่งยืน โลกจะเปลี่ยนพวกเราต้องเริ่มกันปรับ โรงเรียนร่วมกำชับ ปรับตัวเป็นอาจิณ มาเริ่มจากบ้าน เริ่มจากในครัวที่คุ้นชิน เริ่มจากอาหารการกิน กินเปลี่ยนโลก